โทรศัพท์ไม่มีเลย เอ้ยเรียกกูภัยหน่อยใครมีโทรศัพท์อ่ะ
ฝนเอาโทรศัพท์มาเปล่า
เขียนบอกไว้นะครับ
ฝนเอาโทรศัพท์มาเปล่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีตังค์อ่ะ
ค่อยอย่าเพิ่ง
พี่เดี๋ยว
อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงน้ำมันเชี่ยวนะ
เดี๋ยวไปก็น้ำเดี๋ยว
ลงไปไม่ได้
น้ำลึกครับอย่าขยับ
อย่าเพิ่ง
โอ้ยลงไปทำไม
อย่าเพิ่งลงอย่าน้ำ
เอาไม้เขาหน่อยเอาไม้เขาดึงหน่อย เดี๋ยวจับไม้เดี๋ยวจับไม้เดี๋ยว
จับไม้อย่าเพิ่งลงดิ
อย่าเพิ่งลง
บอกอย่าเพิ่งลงเขาไม่ฟัง
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวจับไม้ก่อนตา เนี่ยจับไม้ก่อนอันนั้นปล่อยมันจับไม้ก่อน
เอา
จับไม้จับไม้โน้
จับไม้หลังจับไม้หลัง
ไม่ใช่อย่ารถมันจะโค่นลงมา
เอา
ปล่อยมันดิ
จับเชือกก่อน
จับไว้
เอาไม้ใหญ่เขาดิเอาไม้ใหญ่เขา
ไหวเอาไหนไหวเอาไหนไหวเอาไหน ไหวเอาไหน
จับเชือกไว้
ไหวเอาไหน
ก็ฟัง
ไหวเอาไหนดิ
บอกแกว่าอย่า
โทรแล้วเร็วสิโอ้
อย่าลงอย่าเพิ่งลง
191ได้ไหมอ่ะ
คนอยู่ในนั้นมีไหมน่ะ
หนูโทรศัพท์ไม่มีตังค์เครื่องเนี้ยไม่ได้เอามาเอามาป่ะ
เขากั้นเขาไว้เขาไม่รู้เลยไง
ไปไหนแล้วอ่ะ จมไปแล้ว
ฮะ
อย่าเพิ่งลงนะไอ้คนนั้นน่ะ
ต้องลงนะ
จมอ่ะคน
คนน่ะโอ้ทำไงวะน่ะ
โน่นไม่รู้น่ะ
เขากั้นไว้อย่างนี้เขามากันอยู่
แล้วก็เบอร์ของอบตวังซ่านเบอร์อะไรก็ไม่รู้
เขาก็กั้นเขาไว้นั่นโอ้โห คนยืนนี่ก็
นี่ประตูมันเปิดแล้วไม่ใช่เหรอน่ะ
เขาเขียนป้ายไม่รู้เขาไม่รู้ป้าย
ฮัลโหลค่ะ
เขียนป้ายน่ะ
พอดีมีคนมีรถตกไป ในน้ำอะค่ะพี่ที่ถนนวังซ่านนะคะ มีคนตกลงไปด้วย ไหลไปกับน้ำแล้วพี่คนนึงตอนเนี้ยแล้วก็ที่เหลือยังอยู่ในรถติดอยู่ในรถอะค่ะ ยังมันเข้าไปแล้วอะ ลงไม่ได้อะพี่
รถมันร่วงไปแล้วคนลงจมน้ำไปแล้ว
ตรงโรงไฟฟ้าลาดยาวอะค่ะตรงที่ถนนมันขาดอะเขาไม่เห็นว่าถนนมันขาด ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีคนอยู่ในรถสองคนมาด่วนเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่เส้นแม่วงนะเส้นแม่วงนะ
หน้าโรงไฟฟ้าลงซ่านี่
วังซ่าน โรงไฟฟ้าวังซ่าน ใช่ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ล้อนี่มันจะพลิก
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไวเลยไปไหน
ขอบคุณนะคะ
ไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่ค่ะ ปูค่ะ
อย่าลง
ปูค่ะ
เขามีเสบียงพอหมด
ปูค่ะปอปลา
แกจะไปหาหมูไหมเนี่ย
ปอปลา
หมอมะ
พี่อย่าพึ่งลง
เขาจะไปไหนไม่รู้นะ ไม่ได้กูจะเทดิ บอกก็ไม่ไหว
น้ำเขารถมันขวางอยู่ในร่องน้ำอะพี่มันเป็นทางน้ำผ่านถนนมันขาด
เวรมันจะ แกก็จะมาเลย
ใครอ่ะ
มันลงไม่ได้นะ
คนอยู่ในรถอีกสองคน
อย่าลงอย่าลงอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ค่ะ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 
โอ้อย่าเพิ่งลงไปเถอะ
ค่ะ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 
โจ้ โจ้เขามีเสบียงพอไหมเขามาจากไหนวะนะ มีเสบียงพอหมดเลยเขาเป็นอะไรกันมาเปล่า
เขาจะไปหาหมอหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ลุงคนนั้นไปแล้วนะคนขับอ่ะ
เฮ้ยจมไปแล้วเหรอ
ลงไปแล้ว
โอ้
ไม่ใช่ขนาดเสือเตอตะโกผ้าเพื่อเขามีครบหมดอะแสดงเขาไป เฮ้ยอย่าออกมานะอย่าออกมานะ
เด็กมันจะลงมาอย่างเดียวเลยนะ
อย่าขยับพยานอย่าขยับอย่าขยับ
อย่าขยับนะลูกเดี๋ยวรถมันไหล
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาโทรหน่วยกู้ภัยแล้ว
รถมันจะพลิกคว่ำไหมเนี่ยคว่ำมาแล้วหมดเลยนะ
เชือกแก้ได้ก็จับเชือกไว้เอาเชือกผูกไว้
ขี่ไปตามใครได้ไหมเนี่ย ขี่ไปบ้านผู้ใหญ่ไปฝน
เอวเขาไว้
ไปบ้านผู้ใหญ่เบิร์ดอะ
โทรหาใครกินเนี่ย
โทร191ไปเขากำลังแจ้งหวังซ่านเนี่ย ไปเร็ว
เขาไม่โทรหาออก